มื้อนี้มาตามแม่ไพเพื่อนบ้านตำลาวงวดที่ผ่านมาเข้า16เต็มๆล่างเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว ตัวแดงจึ้งครึ่งอีกแล้วเพิ่นมั่นใจคักงวดนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นเลขสีแดงเขียนใส่กระดาษคือเก่า จะเป็นตัวใดไปตามความฝันแม่ไพได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่ไพ่คร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ ก็ถือว่าแม่ไพ่เนาะแม่นอีหลีเนาะแม่
ค่ะ
ค่ะ
ตุ้ย
มาวันนี้อย่าตัวเด้อมา
ค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นแม่น
อย่าตัวอย่าไพ่เด้อมางวดนี้ก็ได้
อืม
ขอให้เขาน้ำ FC
อืมงวดบ่หันติ
เขาอยู่เนาะ
เขาเขาเขาแล้วแต่ว่าน้ำมาตัวมาต้มมาตัวบอกเป็นตัวเงินตัวข้ามไปโลด
เออ ได้ยังไงนะแม่เนาะ
แม่นต้องสิได้ง่าย
อืม
เพิ่นอยากให้ได้ก็ได้ อยากให้อยู่ให้กินพออยู่พอกินกันดูแลอีหลีก็ได้
เนาะนั่นนะครับ
ไปบ่
เสียดายบางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปสองเนาะ
ค่ะ
คลิปสองเขาวงกันเลยสิบหกนะครับเนี่ยนะครับ
เออหาเลย
อืมที่เพิ่นมาบอกมียิ่งโซกันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
บอกว่าสิบหกเอาให้ได้เอาให้ได้นะครับโมเลกระยำหลายเทียอยู่นะครับ อืม
ถ้าเจ้าเห็นแต่คลิปนี่ติแม่นอยู่เนาะ
บางคนก็เห็นแต่คลิปแปดเจ็ดหกเก้าเนาะ
คลิป 8769ไงไอ้ไผเขาบ่เห็นนั่นอันนี้เราถ่ายมื้อล่าสุดเนาะ
นะครับ ครับผมนะนะครับ
ถ่ายมื้อเลขหวยออกนี่
บางที่ก็อาจจะเป็นอืมมันกับเฮาก็ตามจนฮอดมือสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
อืมก็เพื่อหาพี่น้องมีโชคนะครับให้เฮาเอาแต่มือสุดท้ายหามันออกก่อนหามันออกเฮ็ดจังได๋แม่นบ่ล่ะเนี่ยมันฝันเสมอเนาะเนี่ยมันเป็นอันเลขลาวเลขเพื่อนบ้าน
แม่น แม่นมันเป็นเลขลาวมันมันสิเพิ่นสิตอมทุกมื้อจังซี้นะ
เออมันฝันเสมอนะ
ฝันทุกมื้อก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เออแต่ว่าก็อย่าตัวเถอะนะก็สิให้ได้ก็ให้เป็นตนเป็นโตโลด
จอบเอาเนาะ เออ FC ก็จอบเอาเนาะครับ
มันก็ตอบเอามันก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างล่ะ
ครับ
อืม
เอาเฮาก็
ให้มาก็ได้
FC มาโดยกินน้ำใจมาแม่ไพ่เนาะ
ค่ะ
ก็นำส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับ
จ้ะ
ล่าสุดนี่ก็ให้มาทั้งหมดทั้งมวล8,800คะแนนเนาะตั้งมองเลยเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
เอาเป็นตุ้ยเด้อ
ของแม่ตุ้ยก็ให้แม่ไพ600ค่ะ
คะแนน
คะแนน600คะแนนมีพอดลให้แม่ไพเลยบ่อ่าน
อย่าไปอ่านเออเนาะเอาไปอ่านนะครับซุมื้อมัน
ค่ะบ่อ่านจังอวยพรให้เพิ่นทีหลังเนาะ
ครับช่วงนี้มันอัน ช่วงก็มีการถึกปิดถึงหยังกันเนาะนะเรื่องการระวังเรื่องเรือไล่เนาะนะครับเออว่าเป็นหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาบ่อ่านว่าสิอ่านเพิ่นสิบ่ว่าเรามอบถึงมือนะบ่ได้ยินชื่อเพิ่นบ่เป็นหยัง
บ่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 เป็นหยังครับ เพราะว่าให้บ่ได้เบิ่งหยังก็อ่านบ่ได้อ่านซื่อ
ติ
เนาะ
อืม
ไอ้ช่องถือปิดนี่ FC บ่ได้ให้เครียดกว่าเก่าอีก
ค่ะ ค่ะ
แม่นจ้ะ
นะครับอย่าไปซีเรียสนะครับท่านไปแล้วท่านไปเลยนะครับอย่า
ค่ะ
ทานแล้วทานเลย
ไปขอขึ้น
ค่ะ
อย่าขอคืนมันว่า
คือกันจอมพลังกันว่าท่านแล้วท่านเลย
ค่ะ
เออแม่นโอ๊ยอันนี้
ถึงมือแน่นอนเนาะ
เออ
แน่นอนเลย
ถึงมือแน่นอน
ครับ
แต่ปานนั้นก็ยังมีผู้สั่งอยู่เนาะ
อืม
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องคำนี้นะครับเนาะ
แต่ว่ามันมันก็บ่เท่าผู้ฮักดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
เพิ่นทำความดีขึ้นไปมันเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็ยังว่าความดีให้ของเพิ่นให้มันได้คุ้มพี่น้องไปอีกพุ่น
ค่ะ
ครับ
จิตใจของคนก็บริสุทธิ์คักเลย
เขาท่านไปแล้วเขาท่านไปเลยเขาอย่าไปห่วง
ค่ะ
นี่ล่ะมันได้จั่งซี้
อืม เคยได้ยินว่าเรื่องหลวงปู่มันนะครับ
แม่น
หลวงปู่มันกับเน้นกับไอ้เอ่อแม่ชีนะครับเพิ่นเฮ็ดเจดีย์สร้างบักใหญ่นะครับหลวงปู่มันไปธุดงค์หรือไปพ้อเจดีย์เก่าหรือไปนั่งภาวนาไปเห็นอันเณรน้อยกับแม่ชีย่างอ้อมอยู่ก็เลยนิมิตเพิ่นเลยสอบถามว่าเป็นหยังคือเฮือนมาอยู่นี่ว่าซั่นโอ้ยขาวน้อยสร้างเจดีย์สร้างหยังสร้างมาแล้วห่วงเจดีย์ว่าซั่น
อา อืม
เพิ่นเลยว่าเอ้า
สร้างไว้
เพิ่นเลยว่า เอ่อมาห่วงให้หยังเจดีย์น่ะเฮาเฮ็ดแล้วแล้วบ่แล้วก็สร้างมันได้ละบุญน่ะนะบุญมันบ่ได้รวมอิฐหินปูนทรายเพิ่นว่า
อืม
นะครับ
อืม
อย่าไปห่วงมันนะท่านทานแล้วทานเลย
แม่น แม่น
ทานแล้วคือสำเร็จแล้วผลประโยชน์มันได้แล้ว
ผลประโยชน์
นะครับ เพราะว่ามันทานไปแล้วอย่าบ่ห่วงโอ้ยซื้อข่อยบ่มีอันนั้นข่อยบ่มีเนี่ยมันเป็นทานบ่สุด
ค่ะ
ทานบ่แล้วเกินนะครับ
แม่น แม่น
ทานไปแล้วทานไปเลยครับบ่ต้องห่วงเนาะถึงมือแน่นอนนะครับอืมขาดตกบกพร่องก็ถือว่ามันก็จะมีบ้างนะครับ
ค่ะ
บางครั้งมันบ่เป็นมันบ่แม่นว่า เพราะว่าบางคนโอนมาก็บ่ได้บอกได้ว่า
ระบุให้ไผ
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้ส่งสลิปมาบางทีเราก็บ่รู้
ค่ะ
เพราะว่ามันบางทีมันก็เป็นบัญชีรวมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่มีเบิดนี่พยายามสังเกตว่าหมอผู้ใดโทรกระทางโทรมาปั๊บนี่บ่เลยฟ้าวถามซื่อเด้เพื่อหยังเพื่อได้จดไว้ว่าเออเพิ่นทานมาเท่านี้
ย้านมันลืม
นั้นเท่านี้จังซี่นะเฮาสิจังบ่ได้รายละเอียดจังชัดเจนเนาะนะครับ
ค่ะ
แม่น
ก็พยายามแอดไลน์ส่งมานะไม่ตุ้ยเนาะแต่บ่ได้พลาดเด้อนะครับ
ค่ะ
เอาบาดนี้มาเขาเลี้ยงเฮาบาดนี้4นาทีแล้วเว้าเด่นเขาเดียว
อืมแม่น
ค่ะ
เอาแม่ตุ้ยไอ้แม่
ให้ไผ
ไพ่ปันว่าไหนครับผม
ยะ ฝันว่าเพิ่นนั่นเอาเขียนใส่กระดาษมาให้อีก เพิ่นเอาเขียนใส่กระดาษเพิ่นเอาปลามาให้พร้อมมื้อนี้
เจ้
เอาปลาฝากมาให้กินพร้อม
อืม
อืม
เพิ่นว่าเป็นหยังจั่งบ่ไปเอาปลานางเบิ่งเขาเอานางเบิ่งเขาเอาปลาเขาก็บ่ปันพะนะ
อืม
นางเบิ่งกูนางเบิ่งปานใดมันก็บ่ให้กูว่าจั่งซี้ล่ะบัดนี้ก็เลยไปเล่มขี้เก่าเขาเลยได้ปลาปลามีแต่ปลาคอสี่ห้าตัวปลาคอนเอาเอาปลาสิมาให้มาฝากมาให้กิน อืมฝากปลามาพร้อมก็เลยเอาให้เอาสมุดน้อยมาให้เลขพร้อม
เอาปลาไว้พร้อม
เอาปลามาให้พร้อมปลาสี่หาตัวมีแต่ปลาคอปลาคอพร้อมงามนี่เอาขี้เก่าเขา
อืมแม่เขาไปรักปลาขอดอยู่หน้าเจ้าเตี๋ย
จ้า <laughs> เพิ่นเลยก็เลยว่า อันเลขนี่ อันอยู่ในสมุดนี่นี่ล่ะเด้อแดงอยู่ดิ
แดงบ่
แดงอีกอยู่ในสมุดนี่ห้าหกห้าหกแล้วก็ศูนย์หก
อื
อือ
ม ตัวแดงบ่
โอ้
ตัวแดง
มันไม่นเลขสามตัวเนาะวันนี้เนาะ
บ่
เป็น
ให้กลับเอาเด้อพี่น้อง
คือเป็นเลขอีหยังสี่ตัวมันจั่งใดไอ้สองคู่
หาหกกับศูนย์หกหรือหกศูนย์
สองคู่บ่ยายไพ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเรากลับเอา
บอกไหมว่าเพิ่นบอกนะ
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะ
ให้กลับเอาเด้อ
ครับเอาเนาะ
จ้าบนรางบ่ได้ว่า
ปลาคอนี่จำได้เที่ยวหนึงพุ่มเจ้าที่ไม้เพิ่นจังซี่ล่ะเอาปลาคอมาให้ว่ามันหกตัวหรือห้าตัวที่ว่าเป็นปลาคอ
ปลาปลาปลาคอปลาคอ
มันมันก็ออกอีหลีหกหาเห็นว่ามัน
ปลาคอมันมันหังสี่สี่หาตัวเด้ปลาคอสี่หาตัว
ว่ามาชัดเจนว่าเดียวตัวเลขตัวใดแท้
ตัวเลขมัน
ปลาคอปลาคอไหม
หื
ปลาคอจักตัวแท้มันใจจำได้ปะ
สี่หาตัว
แน่
สี่ห้า
สี่หาตัว
คือบอกหาตัวหกสี่ตัวสิหล่นนะก็หมาย
เอ้าเพิ่นให้จังซั่นแหม
หมายถึงว่า
ตัวปลาแหมมันเป็นตัวปลาแหม
เจ้านับได้แท้ว่าว่าจักตัวแท้จังซี่นะ
แท้บ่บ่ต้องว่าสี่ห้าว่าตัวเดียวจั่งซี้นะ
สี่
สี่เด้อ
ก็หาตัวนั่นล่ะหาตัวน่ะ
เออนั่นอยากงูเท่านั้นละ
เออวางซั่นนะจะว่าสี่ห้าน่ะเออ
เอาตัวเดียวติ
บอกว่าความหมายอยากงูว่ามันจักตัวแท้ว่าแม่นว่าสี่ห้าหกตัว
เออ
เอาเพิ่นว่าจั่งซี้เอาปลามาให้เด้อนี่มีสี่หาตัวเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ้นางซ่านหมอเข้าใจแล้ว
เออเออเพิ่นเว้า
เออ
ความหมายเพิ่นเว้า
อืมเพิ่นเว้าแหม
เพิ่นเว้า
อืมอืม
นี่เอาไปนี่ไปเฮ็ดกินว่าซั่นว่า ไปให้ปล่อยเขาให้เอาพะนะนั่งอยู่บันไดเขานั่งเบิ่งเขาคักๆเขาก็บ่อั่นเอาป้อนตีนใส่มือให้พะนะไปเลี้ยงขี้เก่าเขาจะว่านะเขาอืมคุณเล่พะนะเขาว่า
ครับ
อืม
เพิ่นเลยว่าเพิ่นเอาปลามาฝากเจ้า
เอามาฝากให้กิน
เออไม่กินสี่ห้าตัว
เออแม่นสี่หาตัวนี่ละ
อ๋อเข้าตัวเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจแล้ว
อืม
เอา
ว่าเจ้าจงเว้าอันเดียวเจ้าอย่าว่าสี่ห้า
เมื่อวานเจ้าเพิ่นเอาปลามาเจ้าเจ้าจำตัวปลาบ่ได้วันมีจักตัวแท้เจ้าเลยว่าสี่ห้าตัวบ่แม่นซั่น
บ่ เพิ่นว่าอั่นนี่ล่ะปลาสี่หาตัวนี่เอามาให้กิน
เอ อ
นี่ล่ะขี้เก่าเขาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ให้ตีเนาะให้ตีก็ตีได้เด้ แต่ว่าให้เน้นเนาะให้เน้นตัวอันเป็นตัวเลขเนาะ
นี่ล่ะบ่เขาอยากให้เน้นจั่งซี้
เน้นตัวใดให้ไป
เออ
อยากให้เน้นอืมตรงนี้
เออเออ
อืม
ความหมายข้อยเดะนี่
เน้นหมดเลย
เออเข้าใจอยู่
อืม
แต่ว่าเราก็ตีไว้นิดนึงเนาะกันไว้เนาะ
แม่น
ปลาสี่หาตัวนี่ก็เจ็ดเจ็ดหาสี่เนาะแปดหาสี่ก็ได้ ผู้ใดผู้มักสามตัวเนาะ
เออก็แล้วตั้งแต่ FC รวยสิ
อ่ะตามนี้เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
เจ็ดห้าสี่
พิจารณาเบิ่ง
อืม
แปดห้าสี่
อันนี้มีแต่เป็น
อันนี้บ่ต้องมาใส่ใจได้อเลยสามตัวมารวยน่ะผู้ใดมักก็ซื้อบ่มักก็แล้วไปเนาะ
ค่ะ
เออก็
ไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ก็ในความฝันว่าปลา
ใส่
เออ
เพิ่นเอามาให้ซื่อๆดอก
เออ
เจ้าที่เพิ่นให้ใส่ดอกเพิ่นเอาแล้วตนย้านบ่มีแรงมีง่ายใส่ดอก
เออ
เออ
อันนี้เขาก็
ว่าเขาเอาคักหลายเพิ่นก็ได้นั่งเบิ่ง
ครับอันตัวมันเขียนเฟซบุ๊กแดงนี่คือห้าหกกับศูนย์หกเนาะ
แม่น
ค่ะ
มานำกันเด้นี่
ครับ
ซุมคู่นี่
อันตัวสีน้ำเงินมาเลยตีได้อนะครับว่าเอาปลามาให้
ค่ะ
สี่ห้าตัวท่านเอาคือไปเขียนหาสี่ <laughs> เอาเป็นดอกครับเอา
เอาเอาจังเอาแถมแหน่เด้อ
เออย้ำแล้วนี่สี่ห้า
มันสิหลายตัว
เจ็ดห้าสี่เนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวหาหกกับหกกับศูนย์หกเนี่ยกลับเอาเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กลับเอาบนรางแล้วแต่สิเฮ็ด
อย่าลืมกลับหัวเด้อห้าหกห้าจะเป็นห้าเก้าเนาะ
โอ้เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์มัน
โอ้กินกันกันเขียนตัวกันนะไม่ตุ้ยเฮา
มีแต่อันกลับหัวเนาะ
เออเมียนตัว
ห้าหกเป็นห้าเก้าจั่งซี้
อืมลืมตัวเฮาอ่าชุดนี้น้ำเงินเดี๋ยวมาด้วยขออนุญาต
เก้าศูนย์ติ
เออ
เออกลับน้ำเด้อนะครับขออนุญาตกลับตัวเนาะตัวกันเนาะ
บอกเพิ่นแหน่เด้อ
อืม
มาบัดนี้อย่าตั๋วเด้อ
ขอเพิ่นไว้บ่เดี๋ยวบอกเพิ่นไว้บ่
ขอเพิ่นไว้อยู่ จะมาตั๋วมาต้มเด้อคันอยากให้ได้อีหลีนั่นความเว้าว่ามาเบิ่งมาเบิ่งได้หยังกันสิเอามาให้กินความเว้ากันว่าจั่งซั้น
ไว้ใหญ่ตัว อืมนะครับ
ก็อย่ามาต้มมาตั๋วกันเถาะก็เบิ่งโลดเถาะมาเห็นทุกมื้อทุกมื้อผู้สิมารักสมรักษาเทวดาทั้งหลายก็ได้สาธุเด้อเทวดามา
ครับผมเนาะชัดเจนเนาะ
หลายๆ
ค่ะ
ตัวเลขเนาะ
ชัดเจน
ชัดเจน
นะครับก็
มาตัวมาเยี่ยมมายามยามคืนอืมอยู่กินจั่งใดนอนจั่งใดมาเป็นหมู่เป็นฝูง บางเที่ยก็เว้ากันมา บางเที่ยก็ให้เป็นโตมาจั่งซี้ล่ะ โดยมากโดยจำเพาะมันสิให้เป็นโตเจ้านี่
เลขที่ เลขยายไพมันซื้อง่ายเนาะ
ครับอืม เรื่องไม้ไผ่ดีตัวหนึ่งว่าส่วนใหญ่ให้เป็นตัวอยู่เป็นตัวเด้
อยู่เป็นโต
ค่ะบ่ได้ตียาก
บ่ค่อยได้ตี
เป็นเป็นตัวเลขบ่ได้มีปัญหาบ่ได้อั่นเราบ่ได้ว่าอัน
ค่ะ อืม
บ่ได้ตีแถมบ่ค่อย
นั้นอันนี้
บ่ได้ว่าตีนะ
ขึ้นค่อยลงมาได้เด้
อืม
บ่ได้ว่าตีเป็นตัวโขโลจั่งซี้มันสำบายนะ
แม่น
แต่เขาพร้อมเนาะ
ยายไพ เข้าพร้อมเนาะ
เราเราบ่ได้มาตีหาหาตีเอาจั่ง
ค่ะ
อืมครับ
ซี้นะ
อันนี้เขาก็ตีซื่อดอกว่า
อืม
หาไปหาไปได้สามตัว
ว่าปลา ตีเกี่ยวกับ
แม่น
เออ
ปลาติ
อืม
เอาปลามาให้สี่ห้าตัวว่าซี่
อืม
ค่ะ
แม่น
อืมนะครับก็อาจจะเป็นเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้าสี่จังซี่ก็ได้
อืม
แปดห้าสี่ก็ได้แต่กลับเอาเองเด้อนะครับมาเลยมือไวไปหน่อยเพราะเอาหาสี่
สภาพพญาลีว่ามือเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะอยู่จั่งซี้ล่ะว่าติ
เออ
พญาลีว่า
มาสนใจพี่อันตัวแดงๆไปเนาะน้องเอ้ย
แม่นนะครับ
นี่ล่ะสนใจตัวนี้ล่ะ
อันนี้นี่สุดคือเด่นตัวแดง
ค่ะเน้นตัวแดงสอง
อืม
ห้าหกกับศูนย์หกนะครับ
ตัวนี่ค่ะ
มันว่าออกว่า
อ่าตามนั้นนะ
ได้จะให้หัวหน้าใหญ่ก่อน
เอา ตามนี้เด้อนะครับคอยช่วยมาน้ำแม่ไพ่เด้อนะครับ เจ้าที่มาให้เนาะเอาปลามาฝากนะครับสี
จ้ะ
ค่ะ
หาโตวนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเอาบินเอาสมมติมาให้พร้อมเป็นตัวเลขห้าหกกับศูนย์หกตัวแดงจึ้งคืนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ใครโชคให้มันอย่าลืมกลับหัวนำเด้อนะครับกันน้ำเนี่ยหาเก้าศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โชคมันมาน้ำแม่ไพ่หนึ่งวันนี้แห้งปัง
ค่ะ
ลำลำเรื่อยๆสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุเด้ อเทวดา.